ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละคร ลิขิตรัก ตอนแรกถึงตอนจบ นาวาตรีดาวิน หรือวิน นายทหารนาวิกโยธินประจำหน่วยรบพิเศษ ชายหนุ่มผู้มีความศรัทธาในความรัก และตั้งปฏิญาณกับตัวเองไว้ว่า ชีวิตนี้จะรักเดียวใจเดียว และแต่งงานกับผู้หญิงเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะพ่อที่เป็นนายทหารใหญ่ได้สั่งไว้ก่อนเสียชีวิต ดาวินจึงเป็นหนุ่มโสดสุดยอดที่สาวๆต่างหมายปอง แต่ไม่มีใครได้เป็นเจ้าของสักที ไม่ว่าคุณหญิงสาวนีจะพยายามหาผู้หญิงที่สุดแสนจะ perfect มาให้ แต่ดาวินต้องหาข้อเสีย และจุดบกพร่องของผู้หญิงคนนั้นได้ทุกที จนทุกคนสงสัยว่าผู้หญิงในฝันของเขาต้องเพียบพร้อมขนาดไหน ถึงจะเอาชนะใจผู้ชายช่างเลือกอย่างดาวินได้ นอกจากความช่างเลือกแล้ว ดาวินยังมีความเนียบในการทำงานอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ เขารักอาชีพทหารสุดหัวใจ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยคิดอยากเป็นอย่างอื่น ด้วยความเป็นคนมุ่งมั่น และฝึกหนักดาวินก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญอย่างรวดเร็ว เป็นหัวหน้าทีมเฉพาะกิจชื่อ ดีทีม ทำหน้าที่ปฏิบัติการลับสุดยอด โดยเฉพาะการอารักขาบุคคลสำคัญระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศ กษัตริย์ และเชื้อพระวงศ์ประเทศต่างๆ เมื่อเดินทางมาประเทศไทย ดีทีม ประกอบไปด้วยดาวิน ทำหน้าที่หัวหน้าทีม กัน หรือเฮียกัน อายุมากสุดในทีม นักแม่นปืนผู้เงียบกรึม พูดน้อย แต่พูดแล้วช่างบาดลึก กันคือคนที่รู้ใจดาวินมากที่สุด ลิงในทหารหนุ่มรูปร่างเพรียว ปราดเปรียว เคลื่อนไหวได้รวดเร็วถนัดต่อสู้ด้วยมือเปล่า กะล่อน กวน หิน นายทหารร่างใหญ่ กล้ามแน่นแรงเยอะ และมีความสามารถเกี่ยวกับเครื่องยนต์ทุกชนิด หน้าตาคมเข้มหล่อล่ำ แต่มักจะพูดจาเชยๆ โดยเฉพาะเวลาจีบหญิงพลาดตลอด คนสุดท้ายของทีมคือดานิกา หรือแพน ผู้หญิงคนเดียวของทีม เป็นลูกพี่ลูกน้องของดาวิน ดานิกาเป็นคนช่างสังเกต และเป็นคนที่เก็บรายละเอียดได้เป็นอย่างดี เป็นเหมือนคลังข้อมูลของทีม ดาวิน กัน ลิง หิน และแพน คือสุดยอดทีมอารักขาที่สร้างผลงานได้อย่างโดดเด่นที่สุด ไม่ว่าพวกเขาจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตราย และล่อแหลมแค่ไหนก็ตาม ดาวินสามารถวางแผน และดึงศักยภาพของลูกทีมออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ด้วยความเทพของทีม ทำให้ดาวินมีภารกิจมาให้ทำตลอดเวลา ไม่เคยได้พักมาเป็นเวลาหลายปี แต่วันนี้เป็นครั้งแรกที่เขาจะได้พักร้อนเป็นเวลา5 วัน 5 วันที่แสนมีค่า ดาวินรีบให้กันขับเรือไปส่งเขาไว้ที่เกาะแห่งหนึ่งอันแสนห่างไกล เกาะที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆทั้งสิ้น นอกจากธรรมชาติอันแสนสงบและสวยงาม เดิมกองทัพเรือเคยใช้เกาะนี้สำหรับฝึกหน่วยรบพิเศษ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดาวินชอบมากที่สุด ทุกครั้งที่มีเวลาว่าง เขาจึงมักมาพักที่เกาะนี้ เพื่อทบทวนสิ่งที่เคยได้ฝึก ไม่ว่าจะเป็นการดำน้ำลึก ปีนหน้าผา วิ่งขึ้นเขา หรือการเอาตัวรอดในป่า ดาวินมีความสุขทุกครั้งที่ได้กลับมาใช้ชีวิตแบบบูสุดๆ โดยไม่มีใครมายุ่งวุ่นวาย แต่ดาวินหารู้ไม่การมาพักครั้งนี้ เขาจะต้องพบกับความวุ่นวายอย่างที่สุด ความวุ่นวายที่จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาเขา ความบังเอิญของชะตาชีวิตที่เขาไม่ได้ลิขิต และไม่มีวันจะคิดไปถึง ณ อีกด้านของฟากฟ้าอันไกลโพ้นดินแดนแห่งฮีซอส ประเทศเล็กๆ ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสวยงาม ฮีซอสที่ปกครองด้วยระบบกษัตริย์มาช้านาน ประชาชนส่วนใหญ่ทำการเกษตร และมีสินค้าส่งออกสำคัญคือทองคำ ประชาชนทุกคนให้ความเคารพกษัตริย์และราชวงศ์มานาน แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อเจ้าหญิงอลิส องค์รัชทายาทที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งไม่นาน ถูกลอบทำร้ายระหว่างเดินทางไปพักผ่อนที่พระราชวังกลางป่า คนร้ายบุกจู่โจมโดยไม่มีใครตั้งตัว โชคดีที่อลิสใช้ความสามารถทางการต่อสู้ที่ได้ฝึกฝนมาอย่างดี ตอบโต้ และเอาตัวรอดหลบหนีมาได้อย่างหวุดหวิด อลิสรีบกลับเข้าวัง และพุ่งตรงไปต่อว่าเคเทอรีน หรือเคท ลูกพี่ลูกน้องที่ไม่ถูกกันมาตั้งแต่เด็กๆ แต่เคทกลับหัวเราะใส่หน้า และบอกว่าเธอไม่รู้เรื่อง ให้ไปลองคิดทบทวนดูดีๆ เพราะตอนนี้มีหลายคนที่อยากให้เธอตาย ศัตรูของอลิสไม่ใช่แค่เธอคนเดียว คำย้อนของเคททำให้อลิสถึงกับจุกเพราะมันคือความจริง เคทเป็นลูกของลุง เจ้าชายอังเดรที่ตอนนี้แต่งงานกับโมนา แม่เลี้ยงของอลิส และมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคนคืออลัน ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องชายต่างพ่อของเธอ เจ้าหญิงอลิส เจ้าหญิงเคท และเจ้าชายอลัน สามคนมีศักดิ์พัวพันกันอย่างใกล้ชิด แต่กลับไม่ถูกกันอย่างรุนแรง ทั้งเคทและอลันต่างคิดว่าอลิสไม่เหมาะสมที่จะได้รับตำแหน่งองค์รัชทายาทว่าที่ราชินีแห่งฮีซอส แต่เธอได้ตำแหน่งเพราะประจบเฮนรี่ คุณปู่ที่เป็นกษัตริย์องค์ปัจจุบัน พวกเขาคิดแบบนี้เพราะไม่ยอมรับความเป็นจริง ความจริงที่ว่าเจ้าชายอังเดรลุงของอลิสไม่เหมาะจะเป็นองค์รัชทายาท เพราะแต่งงานกับน้องสะใภ้ตัวเอง ถึงแม้น้องชาย พ่ออลิสจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่สังคมภายนอกยังไม่ยอมรับ เจ้าหญิงเคทไม่เหมาะสม เพราะพ่อของเธอทำตัวไม่เหมาะสม เป็นเหตุผลที่เคทรับไม่ได้อย่างรุนแรง ทำให้เธอเกลียดพ่อ และแม่เลี้ยงอยู่ลึกๆ ส่วนเจ้าชายอลันไม่เหมาะสม เพราะพ่อและแม่ของเขาทำตัวไม่เหมาะสม อลันไม่เกลียดพ่อกับแม่ แต่ไม่เห็นด้วย และโดนเป่าหูจากคนรอบข้างเลยพานไม่ชอบหน้าอลิส ทั้งที่เคยสนิทกันมาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้น คิงเฮนรี่จึงเห็นแล้วว่าคนที่เหมาะสมมากที่สุดในตอนนี้คืออลิส ตั้งแต่ได้รับตำแหน่งทำให้อลิสตกอยู่ในอันตรายทุกย่างก้าว เธอไม่รู้เลยว่าใครกันแน่ที่อยากให้เธอตาย เจ้าชายอังเคน โมนาแม่เลี้ยงที่ตอนนี้ไปแต่งงานกับลุง เจ้าหญิงเคท หรือเจ้าชายอลัน ทุกคนต่างเป็นผู้ต้องสงสัยทั้งสิ้น ขณะที่อลิสกำลังสับสน และไม่สบายใจ คนเดียวที่เข้ามาปลอบใจเธอคือวิน เจ้าชายต่างเมืองว่าที่คู่มั่น ที่คิงเฮนรี่หมายตาไว้ให้เพราะทั้งสองประเทศผูกพันกับอย่างใกล้ชิดมาช้านาน วินเป็นเจ้าชายรูปงาม หล่อ smart ฉลาด แอบเจ้าเล่ห์ปากหวาน และถนัดหว่านเสน่ห์กับหญิงสาวรอบตัว อลิสรู้สึกดีที่ได้วินปลอบใจ แต่ลึกๆแล้วเธอรู้ว่ามันไม่ใช่ความรัก วินไม่ใช่ผู้ชายที่เธออยากฝากชีวิตไว้ในมือของเขา จะว่าไปอลิสไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมีผู้ชายคนนั้นอยู่บนโลกใบนี้ ผู้ชายที่เธอรัก และไว้ใจเขามากพอที่จะฝากทั้งหัวใจ และชีวิตให้เขาดูแล ผู้ชายคนนั้นคงอยู่บนโลกใบอื่น โลกที่เธอไม่มีวันไปถึง ภารกิจมากมายตรงหน้าทำให้อลิสวางเรื่องหัวใจไว้ไกลตัว สิ่งที่เธอต้องสนใจมากที่สุดตอนนี้คือ หาตัวศัตรูให้เจอ และกำจัดให้สิ้นซาก ก่อนที่เธอจะเป็นฝ่ายถูกกำจัดเสียเอง หลังจากเกิดเหตุ คิงเฮนรี่เริ่มเป็นห่วงอลิสมากขึ้น จึงขอร้องให้เธอแอบมาพักผ่อนที่ประเทศไทยโดยไม่บอกให้คนอื่นรู้ และติดต่อให้นายพลศักดิ์ชัย พระสหายที่รักใคร่ชอบพอกันมานานเป็นผู้ดูแล ตอนแรกหัวเด็ดพระบาทขาดอลิสก็ไม่ยอมมา เพราะไม่อยากเป็นคนขี้ขลาดหนีศัตรู แต่ทนคำขอร้องของปู่ไม่ไหว จึงจำใจต้องแอบมาประเทศไทยแบบเงียบๆมีเพียงเพตรา และเจชี บอดี้การ์ดสาวคู่ใจ ที่ทำหน้าที่ทุกอย่าง ทั้งอารักขา รักษาความปลอดภัย ทำอาหาร จัดเสื้อผ้า รวมถึงติดต่อประสานงานกับนายพลศักดิ์ชัยอย่างใกล้ชิด นายพลศักดิ์ชัยเป็นหัวหน้าโดยตรงของดาวิน เป็นทหารที่เกษียณแล้ว แต่ยังทำหน้าที่ควบคุมหน่วยปฏิบัติการพิเศษอยู่อย่างลับๆ ศักดิ์ชัยส่ง ดีทีม มาดูแลอลิส แต่ในทีมไม่มีดาวิน เพราะเขากำลังพักร้อนอยู่ที่เกาะ และสั่งห้ามไม่ให้ใครติดต่อไปเด็ดขาด วันแรกที่ดีทีมเข้าประจำการ ทุกคนต่างตกตะลึงกับความงามสง่าของอลิส เจ้าหญิงผู้เพียบพร้อม งามจนแพนเสียดายแทนพี่ชายตัวเอง ที่อดได้โฉมเจ้าหญิงแห่งฮีซอสแต่ไม่กี่นาทีต่อมาอลิสกลับไล่ทุกคนกลับเพราะต้องการความเป็นส่วนตัว และไม่ชอบที่มีคนไม่รู้จักมาอยู่รอบๆตัว เธอมั่นใจว่าแค่เพตรา กับเจซีสองคนก็เอาอยู่ ไม่ต้องมีคนมาอารักขาเพิ่มทำเอานายพล และดีทีมงงอึ้ง แต่แล้วก็ต้องยอมกลับไปแต่โดยดี นายพลรีบแจ้งไปทางคิงเฮนรี่ ทั้งสองฝ่ายต่างไม่สบายใจในความปลอดภัยของอลิส แต่ก็ต้องยอมเพราะความดื้อรั้นของนาง หลังจากหงายงึบไปเพราะลูกน้องโดนไล่กลับ ศักดิ์ชายก็ตั้งหลักรับมือกับความดื้อของอลิส และเตรียมจัดงานเลี้ยงเล็กๆเพื่อต้อนรับเป็นการภายใน เพียงนายทหารชั้นสูงไม่กี่คน รวมทั้งนักธุรกิจระดับแนวหน้าจำนวนหนึ่งที่ต้องการเข้ามาทำความรู้จักกับราชินีองค์ต่อไป ก่อนงานเลี้ยงจะเริ่ม เพตรา และเจซี เตรียมชุดราตรีให้อลิสอย่างสวยหรู อลิสสวยสง่าอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แต่ยังไม่ทันจะได้โชว์ความอลังการให้แขกในงานได้เห็น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อคนร้ายได้แฝงตัวเข้ามาอย่างแนบเนียน และแอบลักพาตัวอลิสไปอย่างอุกอาจ เพียงกระพริบตา อลิสก็ถูกพาตัวออกไปจากที่พักอย่างไร้ร่องรอย คนร้ายพาตัวอลิสลงเรือ หวังจะฆ่า และทิ้งลงทะเลอันเวิงว้าง และห่างไกล แต่อลิสรู้สึกตัวก่อน และหาทางหนีออกมาได้อย่างทุลักทุเล เพราะชุดโอ กูตูหรูแสนจะพันแข้งพันขาสารพัด แต่สุดท้ายเธอก็กระโดดลงจากเรือหนีมาได้ ร่างของอลิสหมุนคว้างอยู่กลางทะเล ซัดเซไปตามกระแสคลื่น และแล้วเหมือนคนบนฟ้าที่ใดที่หนึ่งได้ขีดเส้นชีวิตให้ร่างของอลิสถูกพัดพามานอนนิ่งอยู่ที่ริมชายหาด บนเกาะร้างที่ดาวินพักร้อน คุณพระ ดาวินเห็นร่างหญิงสาวในชุดราตรีแปลกตาเพราะขาดวิ่น สิ้นความเป็นโอ กูตูจนเกือบหมด ด้วยสัญชาตญาณนักรบเขารีบเข้าไปช่วยด้วยการผายปอด และปั๊มหัวใจในทันที ด้วยทักษะการช่วยชีวิตขั้นเทพที่ฝึกฝนมาช้านาน ร่างไร้สติของอลิสก็สำลักน้ำพรวดออกมาอย่างแรง อลิสฟื้นขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์ทันทีที่สมองเริ่มทำงานเหตุการณ์สุดท้ายยังค้างอยู่ในสมอง ทำให้เธอคิดว่าดาวินคือหนึ่งในคนร้าย เธอจึงรวบรวมแรงทั้งหมดที่มี และเหวี่ยงฝ่ามือฟาดลงบนใบหน้าดาวินอย่างแรง ใบหน้าดาวินหันไปตามแรงตบด้วยความช็อก นี่คือการโดนตบครั้งแรกในชีวิต ตั้งแต่เกิดมาเขายังไม่เคยโดนผู้หญิงคนไหนตบมาก่อน และจะไม่มีวันยอมให้ตบเด็ดขาด แต่วันนี้ผู้หญิงที่เขาช่วยชีวิตกลับตบเขาอย่างจังบนใบหน้าอันหล่อเหลา ดาวินถึงกับจี๊ด ทนไม่ได้ เข้ามารวบตัวหมายจะจับตัวเพื่อสอบสวน หาที่มาที่ไป ก่อนจะทำร้ายเขามากไปกว่านี้ แต่อลิสกลับเข้าใจผิดคิดว่าจะเข้ามาทำร้าย เลยรวบรวมแรงทั้งถีบ ทั้งเตะทั้งต่อย ทั้งกัดสารพัดจะทำได้ ไม่ให้ดาวินจับตัวเธอ ยิ่งเธอต่อสู้ ดาวินยิ่งไม่ยอม ต้องรวบตัวไว้ให้ได้ ผู้หญิงคนนี้อันตรายจริงๆ การต่อสู้อย่างทุลักทุเลของสองคนเกิดขึ้นริมชายหาด จนสุดท้ายดาวินสามารถรวบตัวอลิสไว้ได้ด้วยฝีมือที่เหนือชั้นกว่า อลิสกรีดร้องด้วยความขัดใจ ฉันไม่ยอม อลิสถูกดาวินมัดมือมัดเท้า และนั่งสอบปากคำ อลิสเห็นว่าดาวินไม่ใช่คนร้ายแน่ๆ เลยบอกความจริงว่าตัวเองเป็นเจ้าหญิง ดาวินถึงกับหัวเราะ และสวนว่าเจ้าหญิงที่ไหนจะตกน้ำ มาเกยตื้นอยู่แบบนี้ อลิสพยายามอธิบาย แต่ดาวินไม่เชื่อจนอลิสเซ็ง ประชดกลับว่าเป็นเมียน้อยที่โดนเมียหลวงจับได้ และส่งคนมาทำร้ายจนหนีตายมาอย่างกระเซาะกระเซิง ดาวินเชื่อสนิทซะงั้น และยังบอกอีกว่าก็แล้ว อลิสงงนิดๆ แต่ไม่ปฏิเสธเพราะความเชื่อนี้ทำให้ดาวินคลายเชือก และปล่อยให้เธอเป็นอิสระ เธอจึงยอมเป็นเมียน้อย เพื่อแลกกับอิสรภาพ ทันทีที่โดนปล่อยอลิสหาทางจะกลับเข้าฝั่ง หรือหาชาวบ้านคนอื่นมาช่วย แต่เธอต้องพบกับความจริงอันเจ็บปวด เพราะเธอไม่สามารถออกจากเกาะนี้ได้ เกาะนี้ไม่มีใคร นอกจากดาวิน ซึ่งแปลว่า จะต้องอยู่บนเกาะกับผู้ชายแปลกหน้าที่เธอไม่ถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นเป็นเวลา2 วัน กับอีก1 คืนเป็นอย่างน้อย เพื่อรอให้เพื่อนของดาวินมารับ อลิสลมแทบจับ แอบคิดในใจ ทำไมต้องมาติดเกาะนี้ด้วย ติดเกาะอื่นกับคนอื่นไม่ได้หรือไง ส่วนดาวินเองเขากลับคิดว่า หน้าตาก็ดี ไม่น่าเป็นเมียน้อยเลยเสียดาย ไม่ว่าจะด้วยโชคชะตาที่ใครเป็นฟ้าลิขิต หรือเพราะกระแสคลื่นที่แปรปรวน แต่ตอนนี้ ดาวิน และอลิสได้มาพบกันอย่างไม่คาดฝัน โจบริบูรณ์